อ่ะ สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนนะคะ บัญชีที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพบกันนะคะ ในเนื้อหาของบทที่สองนะคะ ในเนื้อหาของบทที่สอง อุปสงค์ อุปทานและดุลยภาพตลาดนั่นเองนะคะอ่ะนะคะ ในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยว เราก็จะมาคุยกันนะคะ ซึ่งค่อนข้างจะใช้เวลานิดนึงเนาะ เพราะว่าเนื้อหามันค่อนข้างจะเยอะนะคะ ก็ขอให้ทุกคนตั้งสตินะคะ ก็คิดว่าทุกคนเนี่ยได้ได้ผ่านการเรียนนะคะ เศรษฐศาสตร์มาแล้วแหละตอนมัธยม ดังนั้นก็ถือว่าเป็นการทบทวนแล้วกันเนาะนะคะอ่ะมาดูกันเลยค่ะ อุปสงค์นะคะ หรือว่า demand นั่นเองนะคะ อุปสงค์หรือ demand นะคะ อุปสงค์ในที่นี้หมายถึงอะไรหมายถึงความต้องการซื้อนะคะ อุปสงค์นะคะ ตอนนี้เราสวมหมวกนะคะ เราสวมหมวกเป็นคนซื้อ โอเคนะ นะคะ ตอนนี้เราสวมหมวกเป็นคนซื้อนะคะ อุปสงค์คือฝั่งของคนซื้อนั่นเองนะคะ ความต้องการซื้อนะคะ ณ ระดับราคาต่างๆนะคะ ลักษณะเส้นนะคะ อ่ะ หน้าตาของอุปสงค์นะคะ slope จะเป็นลบนะคะ slope เป็นลบ อ่ะ slope เป็นลบในที่นี้หมายความว่าไง ลักษณะเส้นมันจะเฉียงลงใช่ไหมคะ แต่ถ้า slope เป็นบวก ลักษณะเส้นมันจะเฉียงขึ้น นี่คือ slope เป็นบวกนะคะ ซึ่งถ้า slope เป็นลบนะคะ มันหมายถึงเส้นของ demand อุปสงค์ แต่ถ้า slope เป็นบวกนะคะ มันหมายถึงเส้น supply นะคะ เส้นอุปทานนั่นเอง เส้น supply นะคะ คราวนี้เราลองมาดูกันค่ะว่า เอ้า ทำไมอ่ะ ทำไมเดี๋ยวลบ เดี๋ยวบวก ไม่เข้าใจ ใช่ไหมคะ อ่ะ ไม่เข้าใจ เรามาดูตรงนี้ค่ะ ทำไมมันถึงเป็นลบเสมอนะคะ เข้าใจคำว่าเสมอด้วยนะ ทำไมมันถึงเป็นลบเสมอนะคะ แน่นอนค่ะ ความต้องการซื้อขายของคน ความต้องการซื้อขายของคนเนาะ ถ้าเมื่อใดก็ตามนะคะ เมื่อใดก็ตาม ราคาสินค้า อาจารย์แทนด้วยตัว P นะคะ ราคาสินค้าสูงขึ้น ส่งผลให้ความต้องการนะคะ ความต้องการซื้อเป็นยังไงคะ ราคาสินค้าสูงขึ้น ความต้องการซื้ออาจารย์แทนด้วย คิว ดี quantities อ่า quantity of demand ความต้องการซื้อนะคะ ความต้องการซื้อจะลดลง ราคาสินค้าแพง สินค้าแพง ความต้องการซื้อก็น้อยลง สินค้าแพง ความต้องการซื้อลดลง สินค้าราคาถูก ความต้องการซื้อมากขึ้น ตามทันไหมคะ สินค้าแพง ความต้องการซื้อน้อยลง สินค้าถูก ความต้องการซื้อมากขึ้นนะคะ ดูกราฟนี้ประกอบนะคะ กราฟนี้บอกว่าอะไร ถ้าเมื่อใดก็ตาม สินค้าราคา หนึ่งพัน บาทนะคะ เอ้ย หนึ่งหมื่น บาท ขอโทษที สินค้าราคา หนึ่งหมื่น บาท ความต้องการซื้อจะเพียงแค่ หนึ่ง ชิ้น แต่ถ้าสินค้าราคาลดลงเป็น หกพัน บาท ความต้องการซื้อจะเป็น สอง ชิ้นทันที โอเคไหมคะ ความต้องการซื้อจะเพิ่มขึ้นเป็น สอง ชิ้น ความต้องการซื้อเพิ่มขึ้นนะคะ เมื่อใดก็ตามที่ราคาสินค้าลดลง ความต้องการซื้อจะเพิ่มขึ้น มันจึงพอจุด เราพอจุดได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ลากเส้น demand ได้เลย หน้าตาเส้น demand จึงเป็นแบบนี้นั่นเอง สักครู่นะคะทุกคน ฮัลโหลค่ะ
ครับจากพัสดุนะครับ
ค่ะ
ครับผมซอยสามหมู่หนึ่งเข้าไปลึกไหมครับ
เออโรงแรมยูสบายปาร์คค่ะ ฝากที่เคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ
ฝากเคาน์เตอร์พอพอเลี้ยวเข้าไปในซอยสาม
ประมาณสองสามร้อยเมตรอะค่ะ
สองสามร้อยเมตรฝากที่ยามใช่ไหมครับ
อ่า เคาน์เตอร์โรงแรมค่ะ
เคาน์เตอร์
จ้ะ
เคาน์เตอร์
จ้า
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ขออภัยด้วยนะคะทุกคนนะคะ เนื่องจากว่ามีพัสดุมานะคะ ต้องเข้าใจสถานการณ์ตอนนี้เนาะ เราก็ออกไปซื้ออะไรไม่ได้ใช่ไหมคะ อ่ะ นะคะ ทุกคนเข้าใจลักษณะเส้นของ demand แล้ว แต่ว่าตรงนี้นิดนึงค่ะ ตรงนี้ก็สำคัญนะคะ เอ่อ เวลาเราทำกราฟเนาะ เวลาเราวาดรูปกราฟอธิบายนะคะ เวลาเราวาดรูปกราฟอธิบาย อย่าลืมนะคะ ใส่ชื่อแกนกราฟด้วย แกนตั้งอันนี้จะเป็นราคาสินค้านะคะ ราคาสินค้าตัว P อ่า แกนนอนเป็นจำนวนสินค้าตัว Q ก็ได้ปริมาณนะคะ quantities นะคะ ปริมาณนะคะ เป็นตัว Q นั่นเอง อ่ะ เงื่อนไขของอุปสงค์ค่ะนะคะ สมมุติ สมมุตินะคะ อยากได้รถคันละสองล้าน มีเงินอยู่ ห้าแสน เป็นอุปสงค์ไหมคะ อ่า นะคะ เกิดอุปสงค์ไหมคะ รถคันละสองล้าน แต่มีเงินในกระเป๋าทั้งเนื้อทั้งตัวทุกสิ่งทุกอย่างรวมกันแล้ว ห้าแสน เกิดอุปสงค์ไหมคะ เกิดไหมคะ อ่ะ ให้คิดอยู่ในใจนะ ให้คิดอยู่ในใจนะคะ ถูกต้องนะคะ ไม่เกิด อ่ะ ไม่เกิดค่ะ ไม่เกิดอุปสงค์ ทำไมถึงบอกว่าไม่เกิดอุปสงค์นะคะ เพราะว่าการเกิดอุปสงค์ได้มันต้องมีเงื่อนไข อ่ะ กรณีนี้ไม่เกิดนะนะคะ อีกกรณีหนึ่งค่ะ มีเงินอยู่ห้าล้าน แต่ไม่อยากได้รถ เกิดอุปสงค์ไหมคะ เอ้า เมื่อกี้ฉันมีเงินไม่ถึงอ่ะ ตอนนี้ฉันมีเงินถึงแล้ว แต่ฉันไม่อยากได้อ่ะ เกิดอุปสงค์ไหมคะ คิดไว้ในใจนะคะ อย่าโกหกตัวเองนะคะทุกคน คำตอบค่ะ ไม่เกิดค่ะ ไม่เกิดอุปสงค์ทำไมนะคะ เพราะว่าเงื่อนไขของอุปสงค์นะคะ อุ้ย ทำไมมันเลื่อนไม่ไปล่ะ แป๊บนึงนะคะทุกคน อ่ะ เพราะว่าเงื่อนไขของอุปสงค์นะคะ จะต้องมีตรงนี้ค่ะ มีความต้องการนะคะ เงื่อนไขอุปสงค์จะต้องมีความต้องการ คือมีความ want นะคะ แล้วจึงกลายเป็นอุปสงค์ขึ้นมานะคะ มันต้องหนึ่ง มีความสามารถที่จะซื้อ และสอง มีความเต็มใจที่จะซื้อนะคะ วางไว้ตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
กินข้าวกับ
ข้าวมาแล้ว
ไปแล้ว เสร็จแล้วบอกกินนมต่อไปกินนมต่อไป
อ่ะนะคะ
ป๊าไม่มีนมให้
นะคะ จะเกิดอุปสงค์ได้มันจะต้องมีความสามารถที่จะซื้อ นั่นคืออะไร ความสามารถที่จะซื้อคือมีเงิน มีเงินเพียงพอใช่ไหมคะ และมีความเต็มใจที่จะซื้อคือ
ป๊ามี
อยากจะซื้อนะคะ อยากจะซื้อด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ จะเกิดอุปสงค์ได้ก็จะต้องมีเงินและฉันอยากซื้อถึงจะเกิดเป็นเงื่อนไข